พี่น้องไหม
มาพี่น้องมากินข้าวเพียงข้าวเพลนน้ำข่อย
ลุง ลุงข่อยก็เรียนเป็นเงี้ยละไม่แม่
อันนั้นคือควางทางแต่พ่อใหญ่
ไอ้แม่มากินแล้วอันใด
กินแล้วก็อิ่มแล้วกินแล้วได้
ขาหนาวลงไหมมาเด้อมาเด้อตำบักหุ่งปิ้งไก่ได้ปิ้งไก่เซโน่คน
เออประเด็นไอ้ยังก่อน
ได้หม่ำพร้อม
อืมเดี๋ยวพูด
อืม
เอาเลยพี่น้องเอานี่นี่ไหม
เด็กกินกาแฟไม่แห้งแล้วไปตลาดมา
สวัสดีครับ อืม
เด็กกินตลาดมาไปกินกาแฟ
ครับเพียงพอครับพี่น้องเลย
อืมอากาศแบบนี้มันก็อยู่ได้เป็นเมื่อหรอกเนาะ
แมนอยู่บ่ห่อน
อืม
เนี่ยนี่แม่กันที่ว่านี่บรรยากาศมันดีเลยดีกว่าเนี้ย
บรรยากาศดีมันนี้บ่ฮ้อนเย็นมันนี่
บรรยากาศดีกว่าเนี้ยนนใหญ่อยู่อันนี้ว่าเรื่องบรรยากาศสิ่งแวดล้อมอะนะอืม
ใช่ปะ
อืมของนนใหญ่แล้วก็ไปบรรยากาศดีแบบหนึ่งคนละแบบ
ไม่รู้ข้อความมันเป็นอะไรลุงเมฆน้อยกับจ้อยๆนะ
อืม ไม่ห่าง
อืม
มันอยู่ผู้ใหญ่
หนามนะนุ่มๆจ้ะอย่างอร่อย
อืมผิวอันมันคือคนเวียด
ผิวดี อืมแซ่บเลย
น้องบักคะเลย
โอ้แซ่บไปไหมเออ
เก็บมาลวกก็บ่
เก็บแล้วยังไม่ได้ลวกมาได้หนึ่งลวก อืม
กินโลดมันแก่มันสิแก่จะไหนเอา
นึกว่าจะชวนตลาดตลาดแล้วอยู่ไซครับ ให้เราพาไปหาเก็บผักหนอกผักแหนกอยู่ตรงหน้านี่หาเก็บผักมาหนึ่งนี่
คนจกข้างหัวเจ้า
อืมย่านฝนหาเก็บผักมาลวกฮะมาหนึ่ง
มันมีไก่อีกไฟตัวใหญ่กว่าวานเป็นระแซ่บ
เพื่อนมากินหมูกระทะมามาแรกมา
โอ้ยอยากก็กินบ่ปานใดดอก
ยากอยู่นะ
ลงทุนสามแสนปลายไปเลยฉันกินหมูกระทะนะ
ไม่สามแสนจะออกก็เลยเนาะ
มันแพง
มันก็แพงมันซื้อแบบสำเร็จรูปมาไม่ได้แพงโลเดียวนะไม่ได้ที่กินหมูกระทะอยู่ไทยจะสองร้อยกว่าบาทแต่ได้กินเลือดแหล่หน่อยเพเนาะ
อืม
แบบซื้อมาย่างเองนะ
คือนกอะไรเนาะแซ่บ
เจ๊โคกต้องออกได้พี่น้องจะน่ะกินหมูกระทะมึงยังให้แม่มึงออกเลยอีโคกภาษาเอ้ากูว่ามันเจ้เนาะอีว่านั้นไอ้สัตว์
อือฮึ
กูก็หาเจ้ากินคำคือกัน เวลามีกูเอาอยู่ผู้เดียว
ว่านี่ก็มาบอกใส่นั่นเด้นั่งอ่านมาหน้าเรากินข้าวนำแม่หมอนพี่ในท้องแม่หมอนเหรอ
เราสั่งหัวมัน
งบน้ำขับปุ้นหมดเป็นพันเลยแม่หมอนเล่นกับมาว่าทามเด้
เออ
เบิดจะเรียนะ
แต่ว่าจะนี่แล้วเหรอ
เบิดอีหลีเบิดเป็นพันอีหลีเมื่อวานเนี่ย
มันเป็นพันเลยแหล้วหมอกระปุ่นเมื่อวานเนี่ยนะ
อืม
อืม
ก็เรียกว่าได้มันซื้อเนี่ยเจ้าบ่รู้แต่เงินพัน
เออ
อ่า
หนึ่งเข้าเดียวมัดไปแล้ว
วันนี้มันเป็นพันเลยแหละเห็ดกระปุ่นกินวานเนี่ยนะ
อืม
อืมบางคนคิดว่ามาแล้วว่าเงินมันถูกแล้วมันดีบ่เปลืองบ่แม่นเนี่ยพี่น้อง
อย่ามาเว้า
คือการสำคัญแหละ
คือกันอืม
เป็นบ่เสื้อเด้แม่เป็นน้ำข้าวปุ้นเบิดเป็นพันเป็นบ่เสื้ออะไรข้าวปุ้นกินนะมันละเห็ดประหยัดนะถ้าเห็ดประหยัดอะบ่ฮอดอันนี้ค่ะแหละ
อืม
แม่นเลย
อืม อันนี้ก็เบิ่งแหน่ความเข้มข้น
เห็ดบะแซ่บมันก็บ่โอ้ย
น้องมันเราบ่ได้ประหยัดเด้อแนวแนวกินพี่น้อง
เต็มที่เลยก่อย
เต็มที่เลย
แต่เห็ดประหยัดสองห้วยมันบ่ปลาก็บ่ต้องเอาตัวใหญ่เอาตัวน้อยๆตัวถูกๆนะอันนี้ปลามันตัวละเป็นโลสองโลถูกป่ะ
โอ้ยมันต้องปลาก็จะบ่เกินหม้อ
อืม
ฟ้ากะโลกัวแล้ว
อืม
คุณทั้งกะทิอีกอันนี้
กะทิกระซ่องกล่องเราเท่าได้แต่จะว่าสามสิบไปพัน
เฮาไปดูหม้อให้ป้าดูหม้อให้เมื่อวานนะครับบ้ามันเฮี้ยนมาซั่นเพิ่นว่า <laughs> บ้าบ้าทั้งคนเบิ่งบ้าต้องหอนะบ้าเป็นหัวโอ้ยอยากหัว
แต่สร้างเนาะว่าแบบนั้นบ่ได้เครียดดอก
ไอ้คนพิมพ์กับบ้าคือกัน
บ้าเบิ่งเฮาเนาะ
บ้าพ่อกัน ถ้าเบิ่งก็ขอบคุณมันเบิ่งไงถ้าเบิ่งแล้วก็พิมพ์จมมาเขาก็ตอบเพิ่นก็อยากให้เบิ่งหลายเฮ็ด YouTube เนาะ
บ้าเบิ่งบ้าด่าเนี่ย
อือ
เบิ่งแล้วก็เป็นบ้าเด้เบิ่งแล้วก็เข้าฮอด เข้าฮอดเส้นเข้าฮอดไซเข้าฮอดอันเส้นเลือดว่าซั่นซะมันบ่ถูกใจเด้ มันเข้าฮอดเส้นเลือดเบิ่งแล้วก็นั่งกำกำปั้นพร้อมเบิ่งคลิปคนศูนย์เออกูสิเฮ็ดจังใดกูสิหาคำปล่อยคำด่าให้อีนี่มันเจ็บแสบว่าซั่นซะ
อืม
เออ
ได้ได้พอได้เมียบ่เก็บแต่ก็เฮ็ดลูกมัน
อืม
อืมเป็นว่าว่านะ
มึงอยากด่ายังก็ด่าได้ด่าก็เวรกรรมมันเองกูด่าคืนคือกัน
ไก่โอ้ที่ละพี่น้องไงอยากให้กินก็บ่กิน
อืม
เนาะ
ขึ้นเบิ้ง
มาหามท้องไว้เข้าใจ
เข้าใจแล้ว
มันก็อิ่มแล้ว
กูสิสรรหามึงขามมาเลยน้ำพีน้ำนองมึงมึงมีความสุขกูสิสรรหาเหตุแล้วมึงเครียดอืม
บ่ไปทายเฮียนนางอ้นแค่มือเดียวก็มีมาโลดอะผิดกันกับน้องมันแล้วอยากไปรู้มาแต่ไหนงงกันนะแม่เรามันผิดกันกับน้องมันแล้ว
แต่มันไม่ได้เดาเห็นไปนอนมันผักมาพิษกับน้อง
เออว่าผิดกับน้องว่าบ่ได้ไปเล่นน้ำน้อง
เออตั้งเดาไปวัดยังเลยนะ
อืม บัดนั้นบัดพ่อนางมนต์เราไปเบื้องหลานว่านนี่เขาว่ากี่ได้ปะเนี่ย มันเห็นคอมเมนต์เขาถามมันก็เลยต้องทำท่าไปดูหลานว่ากันเขาไปเบื้องหลานนั่น
ถ้าคนผิดกันสิไปหากันบ่เลย
เออ ต้องว่า
อะแล้วก็เพิ่นแม่นเว้าใส่ข่อยได้อันแม่นนี่เพิ่นแม่น
อืม
แม่หมอนั่นขอถามหน่อยนะอันว่าเดี๋ยวนี้ก็น่ามานอนกับตันอ้นใหญ่แล้วเลยแม่จะกลับไปนอนบ้านเพิ่นว่าได้
อ้าวมันว่า
อืม
แม่นมาถามนั่นน่ะ
ไปอยู่ โอ้ยเนาะ
แล้วนั่นก็ยังถาม
เออ
โอ้ยก็คอยบอกแล้วอ้นมันมาเฮือนแล้วคอยก็ต้องมานอนเฮือนคอยบาทนี่แม่นบอก
อืมแม่น
เออคอยก็บ่ได้หนีจากเพื่อนจะโดนได้เดือนเนาะก็จะกินหอดมาอยู่บ่นอนเออก็จะมานอนเฮือนตัวเอง
อืม อ้าว
มันอยากไปนอนปุ่นกับจังไป
เออจะไปนอนพุ่นก็ไป
อืม อืม
นอนพี่ก็นอน
อืม
คอยไปว่าว่าเออก็หน้ามานอนกับตาอ้นกลับขึ้นมาตาอ้นนอนตาอ้นอีกแล้วบ่
อันนั้นก็
ยายจะไปนอนอยู่เฮือนตัวเองว่ะ
อันนั้นก็ว่าสมมติมันหาว่าเฮาหลอกลวงได้แบบนั้น
เออ ไปว่านั่นน่ะ
อืม
โอ้ย
ระวังเนี้ยก็ระวัง
คอยว่า
FC กินอาหารเม็ดนะว่าสัน
ครับ
คิดเองเออเองอยากกินก็กินแหละเนาะอืม
อืม
FC ทั้งหลายระวังกินอาหารเม็ดนะว่าสันย่านย่านเขาขึ้นดีกัน
เออ
เจ้าหญิง
มันยังว่ามันก็ว่าโอ้
เคยกินบ่
ย
อืม
อาหารเม็ดรสชาติมันเป็นอะไร ดีผู้ว่าเราก็จะกินดูนะอาหารเม็ด
บ่ได้ภาพร่วมเฮาก็เว้าเฉพาะ
FC แล้วเขาไม่ได้โง่แล้วเขาเบิ่งออกดู
คนที่พิมพ์มา รู้หมดรู้ก่อนเฮาอีก
ทำเพิ่นมันนอนใต้เตียงเขาแล้วอย่างเฮ็ดหยังหูเบิด
ไหลท่องไปไสโทรศัพท์ไปไสเอียงไปไสรู้หมด
ผู้ขายแดกบ่ได้เนาะบ่มีเงินก็ขายแดกแล้วเนาะ
รู้ก่อนเฮาหมด รู้หมด
ของมีไว้ให้ขายขายอย่างเนาะ
อืม
อ้ามันมีความเมามันก็เว้าไปได้เว้าเดาไปหั่นแหละ
อืม
เดาถึกซะด้วยนะกูขายซองอ่ะ
แล้วมันสิขายมันสิเกี่ยวหยังกันเนาะพี่น้องเฮามีเฮาก็บ่ขายอันย้อนบ่มีอันยังขายแม่นบ่แม่
ขายแล้วขายของปลอมน่ะ
ชนเรื่องครอบครัวแท้ๆเนาะเขาสิขายหยังเขาบ่ขายหยังเลยเป็นอีหยังเนาะ
อืม พออยากให้สนใจอันเฮากินเฮ็ดอยู่น่ะ
เขายังว่าทองปลอม มันใส่ไปโดนมันลอกเขาก็ต้องถอดออก เข้าใจบ่
อืม
อืม มันลอกเขาก็ถอดแล้วเนาะ
อย่ามันดำเนาะ
เอาแม่เขาใส่โดนนะมันจะดำได้ทองปลอมน่ะ
อืม
นั่นเหรอ
เขาก็ถอดออกอ่ะ
ดำมันดำแล้วก็ปลดเอาด้านหน้าแล้วก็ปลดไปจะใส่ก็ใส่ไปจะถอดก็ถอดเป็นหยัง
อืม
โอ้ยคอยวี่ทีมเขาป่าแล้ว
เหรอ มันดำอันนี้ก็ทิ้งเข้าไป
มันดำ นี่ก็หาสิไปหาซื้อเส้นใหม่มาใส่
โคกมาเอาเกลือแล้วเนาะ
ก็บอกตั้งแต่แรกอะเด้อีทองปลอมบ่แม่นบอกบัดคือสิว่าของปลอมของแท้บัดนี้
อยู่เฮียนกับว่าสุสานสีเหลืองคันมาเช่าก็ว่าคุณนายบ้านเช่าโอ้
มันแม่ไปว่าใส่คนบุเขามาอยู่ใหม่ไง
อยู่เรื่องได้ก็บ่ดี อยู่เรื่องได้ก็บ่ดีนะ
เอออยู่ไหนกับว่าดี
ซับก็ไปซับ ซับก็
ไปแม่ ไปบ้านแต่ปู่เขามาอยู่ใหม่อ่ะไปกล้าว่าเขาบอกสุสานสีเหลืองอ่ะเขาสิว่าแล้วมึงมีกูบอกหรอแล้ว
เว้ยเขา อืมเขาเหรอ
อืม
มันตัวกุ้งก็ไปซับยูทูบ
ร่างกาย เออแน่นครับ
บ่มีความกระตือรือร้นมาเถอะ
มันมาได้เฮือนตัวเองนะผัดวิธีตัวเองก็ว่าสุสาน
อืม อืม
พอออกบ้านเช่าคุณนายบ้านเช่าถ้าทุกคนเป็นคุณนายถ้าได้เช่าเป็นบ้านได้ใครอยู่หมดทุกอย่าง
เออ
อยากเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องข้อยก็
สาธุถูกลอตเตอรี่ไหมเนาะ
เออ
อืม
สิซื้อ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะกว่า
ให้มานานหน่อย
เอาคลิปนี้บ่แค่ก็
สิเฮ็ดเฮือนให้ยายหมอนเนี่ยเฮ็ดอันอันก่อนที่ถือเลขก่อนที่ถือหวยน่ะอันทำหอเอียงให้ยายหมอนก่อนนะบ่ต้องบอก
โอ้ คันแม่นมีเงินก็มาเฮ็ดให้เลาแล้ว
ระดับแรกเฮ็ดให้แม่กูก่อนเลยว่าซั่นซะ
อืม
เออ
กูบ่ต้องคิดกูเฮ็ดให้แม่กูก่อนเฮ็ดให้อ้ายให้น้องกูให้พี่น้องกูอยู่สบายเบิดทุกคน
คัน
คนแบบกูน่ะกูบ่ทิ่มพี่ทิ่มน้อง
ว่าแต่มี นางมนต์นี่ว่าแต่มีเลาให้แม่หมด
อืม
ให้อ้ายหมด ให้น้องหมด
รื้อออกเลยบ้านหลังนี่หอเอียงนี่แม่เอ้ย
เออหอเอียงถูกออกหมดแล้ว
อืม
ทุกมาเลยยกขึ้นบัดนี้ก่อกำแพงขึ้นสูงๆอีก
เห็ดใหม่
เพราะว่าแม่เรายังว่าเรามีที่ของเราเองมันก็สบาย
เฮ็ดแล้วข่อยก็มาอยู่นำแม่ข่อยบัดนี้ลั่นล่ะ
เฮ็ดตอนไหนก็เฮ็ดได้
เห็ดใหม่เออ
เออ เอาโอ
สบายใจ
เอาโอเคนะแม่เนาะ
แม่น
โอเคพี่น้องเอาซั่น.